สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะขอให้เม้นรับพลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะ ขอให้ลูกดวงทำสมาธิตั้งจิตอธิษฐานเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ทุกครั้งขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ วันนี้จะมาในหัวข้อเนาะคุณมีกรรมหรือว่ามีปัญหาอุปสรรคในด้านไหนเกี่ยวกับความรักระหว่างเรากับเขาที่มันเป็นปัญหาอยู่ในณขณะนี้นะคะ อธิษฐานจิตนะทำสมาธิให้นิ่งค่ะ หมอขออนุญาตเปิดไพ่นะ อธิษฐานจิตเปิดไพ่สักครู่ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ เนาะขอให้ไพ่หมอบอกคำตอบหรือหาคำตอบได้ หรือคุณต้องการคำตอบในส่วนที่มันมีความรู้สึกในใจเราให้มันชัดเจนมากขึ้นนะคะ ว่าจะไปในด้านใดทิศทางใดระหว่างเรากับเขาเนาะถ้าเกิดมีปัญหาหรือความขัดแย้งกันอยู่ณตอนนี้นะคะ ปัญหาหรือกรรมในด้านความรักในวันนี้ระหว่างคุณกับเขานะคะ อุปสรรคมันมีอยู่ในด้านใดบ้างนะ ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ มาดูกันเลยค่ะ สิ่งที่หมอจะบอกนะปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นปัญหาสะสมระหว่างคุณกับเขาหรือบางครั้งมันอาจจะมีเรื่องของครอบครัวพ่อแม่บุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้อง หรือบางกรณีเนี่ยมันอาจจะเกี่ยวกับการมีกิ๊กมีชู้ได้นะคะ ที่มันเป็นปมหรือมีปัญหาตามมา เพราะอาจจะมีความขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจอะไรซึ่งกันและกัน บางครั้งเรามองหาคำตอบหรือหาทางออกให้ซึ่งกันและกัน บางทีเหมือนคำตอบที่เราได้ มันจะไม่ตรงความต้องการของเขา มันอาจจะสลับกันได้ที่หมอบอก บางทีก็หาคำตอบหรือสิ่งที่เราต้องการได้ ตัวเราอาจจะเป็นคนฝ่ายที่ไม่ชอบใจหรือไม่ชอบในคำตอบที่เขาหามาให้เราก็ได้นะคะ สิ่งที่หมอบอก คุณจะมีความเครียดความกังวลในไพ่มันเป็นทั้งคู่อารมณ์บางทีเหมือนเด็กอะค่ะเหมือนเด็กเล่นขายของเอาแต่ใจเจ้าอารมณ์นะคะ บางคนเนี่ยร้องไห้ง่าย มีความเสียใจความขุ่นแค้นหรือความไม่พอใจหรือบางครั้งอะทุ่มเทอะไรมากเกินไปสิ่งที่เราได้รับมามันไม่เป็นตามที่เราต้องการ หรือมันไม่เกินมันไม่ถึงคาดไม่ถึงความคาดหมายหรือความหวังที่เราต้องการในไพ่ใบนี้ที่หมอบอกนะคะ หรือบางครั้งอาจจะเกี่ยวข้องนะคะ กับบุคคลที่เป็นคนในบ้านที่ค่อนข้างจะเขาเรียกอะไรพูดจาพูดแบบว่าเขาบางคนบางกรณีเนี่ยหมอต้องบอกว่าเขาเอาแต่ลูกเขาไม่เอาเราก็ได้ที่หมอบอกในไพ่ใบนี้จะมีความรู้สึกว่ากดดันตัวเองมีความกังวลทั้งๆที่เราก็รักกันแหละแต่บางครั้งที่มีปากมีเสียง มันมักจะจบด้วยการที่บางคนอาจจะกลับไปบ้านไปอยู่กับพ่อแม่เสร็จแล้วก็กลับมาทะเลาะกันดีขึ้นแล้วก็กลับมาลักษณะประมาณนี้พอไปเล่าเรื่องราวต่างๆ ระหว่างเรากับคู่รักให้พ่อแม่ฟัง พ่อแม่ก็อาจจะเกิดการอ้าวทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทำไมถึงทำอย่างนั้นแล้วทำไม ไม่พูดจากันดีๆ หรือบางครั้งบางกรณีเหมือนพ่อแม่เขาเข้าข้างลูกเขามากกว่าเรา หรือตัวเราพ่อแม่เราอาจจะเข้าข้างตัวเรามากกว่าเขาก็ได้ที่หมอบอก คือมันจะมีความเครียดความโมโหการสะสมนะคะ ระหว่างคนในครอบครัวมีความคิด หรือบางครั้งมองในความสวนกันกับกันความย้อนแย้ง บางครั้งอยากจะเข้าใจกันแต่สุดท้ายปรับความเข้าใจมาปุ๊บก็จะมีเรื่องให้ต้องทะเลาะ ละหองละแหงกันตลอดเวลาเนาะสิ่งที่หมอบอกอะค่ะ คนที่เกิดนะทั้งหมดเนี้ย6 เดือนเนี้ยจะมีอารมณ์ตามสภาวะที่หมอบอกเยอะบางทีอารมณ์ความเป็นผู้นำสูงเกินไปจนคู่เราไม่แน่ใจว่าสรุปว่าจะมาเป็นแฟนหรือจะเป็นพ่ออาจจะเป็นพ่อจะเป็นแม่กันดีลักษณะประมาณเนี้ยบางคนอาจจะพูดจาด้วยอารมณ์โมโหหรือโทสะขึ้นมาทำให้เกิดปากเสียงทะเลาะวิวาทกันหรือการขัดใจหรือบางคนพอโกรธงอนไม่พอใจกันบางคนกลับไปคุยกับคนเก่าติดต่อคนเก่าคนแท็กคนเก่าหรือพูดคุยกันลักษณะประมาณนี้แต่มันเป็นแค่การระบายอารมณ์แต่เอาจริงๆใจเราก็ยังรักและยังมีอยากจะมีเขาอยู่ในปัจจุบันแต่สิ่งที่หมอเห็นชัดน่ะลดละความเครียดสภาวะในจิตใจตัวเองปรับหน้าหันเข้าหากันและทุกอย่างมันจะดีขึ้นถ้ามีโอกาสนะคะไปทำบุญทำทานหรือไปไหว้พระแม่ลักษมีนะคะช่วงนี้เนาะหรือพระตรีมูรติก็ได้ค่ะไปไหว้บ่อยๆหรือบางคนถ้าเกิดว่า เลี้ยงน้องกุมารไว้หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บูชาที่บ้านบอกกล่าวครูบาอาจารย์นิดนึงขออนุญาตท่านมีคู่มีครอบครัว ขออโหสิกรรมค่ะบอกท่านว่าข้าพเจ้านางสาวนายอะไรข้าพเจ้าขอมีคู่มีครอบครัวได้เหมือนคนปกติทั่วไปขอถอนคำมั่นสัญญาคำอธิษฐานตั้งแต่อดีตชาติยันปัจจุบันชาติขอให้ลูกพบเจอคู่ที่ดีศีลเสมอกันเข้ามาแล้วก็เป็นคู่ที่เข้าใจและปรับทุกข์ปรับสุขกันได้ในทุกเรื่องที่หมอบอกตรงนี้มันจะดีเพราะบางคนมีคู่หรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บูชาเนี่ยบางทีเรานับถืออยู่อย่างเงี้ยที่หมอบอกบางทีการมีคู่เราไม่ได้บอกกล่าวท่านหรือว่าขอขมาท่านก่อนมันก็อาจจะเป็นผลเสียตรงด้านนี้ได้ที่หมอจะเตือนนะคะบางคนอาจจะเข่งในเรื่องนี้ด้วยแหละที่หมอบอกนะคะความเครียดความกังวลเนี่ยมันจะได้ดีขึ้นอะไรที่มันร้ายๆมันก็จะได้ออกไปจากชีวิตคู่นะคะบางทีพ่อแม่เราก็ต้องปรับความเข้าใจหรือเราค่อยๆพูดคุยกับเขาก็ได้เพราะมันมีโอกาสได้พูดคุยในอนาคตอันใกล้ที่หมอบอกนะขอหมอจับไพ่เพิ่มสักนิดนึงซิว่าจะเป็นอย่างไรบ้างอะสิ่งที่หมอเห็นชัดอุปสรรคปัญหาคุณจะคลี่คลายได้นะคะถ้ามีโอกาสไปไหว้พระแม่การีนะคะหรือบูชานะคะเทพองค์เทพที่เราประจำตัวอยู่แล้วเนี่ยบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทวยเทพประจำสังขารเรานิดนึงและสิ่งดีๆจะเข้ามา อุปสรรคทุกอย่างจะปัดเป่าไปได้ขอให้ไปไหว้องค์พระแม่การีนะคะหรือครูบาอาจารย์ที่เราอยู่ที่บ้านกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญกุศลให้กับ คุณบิดามารดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและมีอะไรก็ค่อยพูดกันและปรับความเข้าใจเรื่องของพ่อแม่หรือบุคคลที่3จะเข้ามาหรือเคลียร์ได้ที่หมอบอกนะคะขอให้ใจเย็นๆอะไรที่มันไม่ดีมันกำลังจะหลุดพ้นหรือปล่อยผ่านไปเนาะ นะสิ่งที่หมอบอกนะคะที่เห็นชัดเนาะจะเป็นคนที่เกิดเดือน10นะคะ เนาะเดือน10นะคะคนที่เกิดเดือน8ค่ะ คนที่เกิดเดือน5นะคะแล้วก็คนที่เกิดเดือน2ค่ะที่จะชอบมีปัญหานะคะแล้วก็เดือน9เนาะที่หมอบอกค่ะ ใช่เดือน 9 เดือน 5 เดือน 10นะคะเดือน 8นะคะ เนาะแล้วก็เดือน 2ที่หมอบอกค่ะเนี่ยคนทั้ง 6 เดือนเนี้ยระวังไว้นิดนึงนะคะจะมีปัญหาในอุปสรรคนิดนึงที่เข้ามาในด้านความรักและทุกอย่างมันจะปรับปรุงได้หรือแก้ไขได้ที่หมอบอกใจเย็นๆนิดนึงทุกอย่างมันต้องใช้เวลาค่ะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติไปบางทีอาจจะมีอารมณ์ร้อนรุ่มกุ้มใจหรือว่าเราบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ครบถ้วนที่หมอบอกขออนุญาตท่านนิดนึงในการมีชีวิตคู่เราจะได้เป็นคนปกติธรรมดาทั่วไปเพราะเราก็ไม่ได้วิเศษมาจากไหนที่หมอบอกเพียงแต่เรานับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราก็ต้องบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชาเราจะได้มีคู่ปกติจะได้ไม่มีปัญหาตามมาในเรื่องปากเสียงหรือการทะเลาะวิวาทกันบ่อยที่หมอบอกหมั่นกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญกุศลให้ พระภูมิเจ้าที่ธรณีเจ้าทางแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสังขารตัวเรานะคะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือนะสิ่งดีๆจะได้เข้ามาขอให้ประสบความสำเร็จในความรักครั้งนี้อุปสรรคทุกอย่างจงหลุดไปนะคะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะหมออนุโมทนาบุญด้วยนะคะบุญรักษานะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ